สวยสวย หืม สวยเลยจ้า
ภารกิจร่วมโลกไหม
ยังทางนี้เงียบเลยว่ะ
ทางนั้นก็เงียบคือกันว่ะ
จะไปไหนต่อ
ฝั่งนู้นนะ ลองโยนน้ำไหลเร็วๆอ่ะ
โอเค เป็นไงหนักไหมหนักไหม ดึงเหรอมันดึงเหรอ
เออ
เฮ้ยเป็นไง เอาวะ ลากมาฝั่งนี้ได้ไหม
มันวิ่งอยู่
เหรออุ้ย เอาเรื่องว่ะไอ้เหี้ยตัวเบลอเลย ลากมาฝั่งนี้มาผม
เราซื้อคลิปให้ไม่ต้องใส่เลย
โอเคครับผม
เอาฟังนี่ตัวว่าตกแท้
เออไม่ได้นี่อยู่ เออมึงต้องไปยืนที่มึงดีๆ จะจับดื้อจะจับเสือกจะจับเสือกจะจับเสือกมึงเอาจันจุ่มน้ำเลย
โอ
เออ้
ย
ขึ้นครับ
ๆโอเคขอบรมตัวละ
กูกู
ยัดเลยยัดเลยยัดเลยยัดหางมันก็ได้
เอายกขึ้นไปเอาลงลงลงมัน ตัวนี้
เป็นไง
เป็นไงเป็นไง
รู้เรื่อง
เฮ้ย โอ้ขึ้นมาบนก่อน เออ
นี่ขวดน้ำอยู่ในกระเป๋าผมอะขวดน้ำลิตรอะเอามาวัดเลย
วัดเฮ้ย
จริงอ่ะ
วัดมาเลย
วางวางเลยพี่
นี่เราก็ออกกับทำกันแล้ว นี่เขาต้องทำกูได้
ตัวเท่าไหร่นะ
ต้องทำพี่
เกือบเท่าหำ <laughs> เนี่ยวัดเลยเนี่ยขวดน้ำเนี่ย
ใจกว่า
ใหญ่กว่าอยู่แล้วโหโคตรเฟี้ยว
นี่ นี่กูชอบผมเล่นนี่แหละ ดวงมันเยอะ
อยู่
วางก่อนวางก่อน โอ้โห
นี่นะ
โอ้โห
โอ้
เอาโหขวดโค้กเล็กไปเลยอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือปลาอะไรครับ เอ่ยเล็ดนะครับผมตระกูลเดียวกับแซลมอนใช่ไหม
อ่าฮะ ไม่มีครีมว่ะ
นี่ไงกูตอนนั้นเยอะเลย
อย่ากัดนะว้า
ขอถ่ายเลย
Mission complete มาแค่บ้านมาเลย
อุ้ยโทษ เป็นไง
ห้านาที
ห้านาทีครับผม สุดยอด
น่าจะสองรู้เลยรู้สองรู้เนี่ยหนักอยุ่งกี่ถือ
อุ้ยวันสามหรือ
ต้องสิบห้าสองสองสามได้ จมได้ช็อตเด็ดแล้ววันนี้
ช็อตเด็ดจ้ะกีฬามันมัน เอ้ย ขอดเกล็ดเลยเลยมั้ยหรือว่าไง
ไม่น่านะดูสภาพแล้ว น่าแค่ เอาแต่ไส้ออกอะ
โอเค อึ๊บ เรามาดูวิธีการนะ นี่
เอาเสือกออกแล้วมันสิแลนหนีบ่วะ
ไม่กระโดดลงน้ำไปเลย
หรือเขาสิ safe safe เอาเสือกไว้ก่อน เอาเสือกไว้ก่อนเสือกไว้ก่อนเสือกไว้ โอ้โห เย็ดโคกเลย เออกัดมือ
ตัดเงือก เอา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  ไม่ตาย
ดีแล้วที่ผูกไว้
ไม่ตาย
<laughs> ดีแล้วที่ยังไม่แก
ไม่ตาย้ว่ะพี่ เหี้ย
รู้สึกดีที่ยังไม่แก้ว่ะ
จำจำคำถามพี่ได้ไหมถ้าเกิดปล่อยเชือกมันจะว่ายลงน้ำไปไหมอะ ไปแน่นอนไม่รอเลยอะ
ใจเย็น
นี่เป็นไง ใครตกได้ คนนู้น <laughs> คนไทยคนหนึ่ง
ปลาเขาเราที่
ปลาเขาเราเท่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมตกน้ำมาแล้วไปไปไป ไอเซมาเสีย
อย่างนอ
เอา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 
นะโม
มันยังไม่ บอกแล้วอย่าปล่อยเอ็นนะ มันว่ายหนีจริงๆนะ
อึดถึกทน
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮีย
เอ็นกระตุกหรอกไม่ตาย
เตือนแล้วนะว่ายหนีจริงๆนะ
แต่ข้าหัวข้าเครื่องเราสับซี่ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งจับเรา เอาเอาหัวด้วยกันดิ
เอามาค่ายมึงสู้ค่ายลูกขนาดนั้นนะตี โอ้ เอาเฮีย
เอาดินี่
อ่าอ่าเอากลับด้านอีก
กลับด้านด้วย
หาทำไม่ไหว
ถึงไงกูเขียนอีกคำเขียนไว้
อืม
เงาเฮียอีกเอา
อะไร
เอา
ทำไปสิผมเป็นแค่ตากล้องที่ผ่านทางมา
เฮีย
นี่เราเชิญเชฟมาจากญี่ปุ่นนี่บินตรงมาจากฮอกไกโด มาทำอะไรติกะรี
มึงมาเหยียดนะมึงมานี่
เป็นไง โคตรพยายามเลย
โอ้ยเย็นเชียบเลยวะ
เนื้อมานะ
ว่างดีๆไม่ค้าว เราก็
เอาเลียงมาเซโย เนี่ย
ภาษาญี่ปุ่นมันละคำเนี่ยคำสมิดานี่พี่นัทนี่ come inside
<laughs> ของชอบ
สายครีมพายเราอะ
เออ ไม่ชอบพลาสติก
อืมเนื้อแน่นมาก
ว่าทอดปลาเดี๋ยว
มันก็อยู่แค่นี้นี่หว่า
ทอดไม่ต้องก้างเห็นว่าทอดกรอบเลยสดแล้ว กินไม่ทั้งก้าง แคลเซียม เอาไหมโยม
แคลเซียม
ฮะ อะไร เอาเลยโอ้โห ร้องแต่กลางวันแสก
ที่กินมาแล้ว
อยู่ดีเฮ้ย เลือดปลาไหลว่ะ <laughs> เอาก็นึกว่าปาดคอ
ๆเลือดกูนี่แหละ มีดบาดไอ้เหี้ย คุณอยู่โตเกียวมากี่ปีแล้วครับเชฟ เล่นไม่ออกอะ
<laughs> ตั้งแต่ผมจำความได้ ผมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ <laughs>
เอา เอา โอ้ the fish คิโมจินะ
คิมูจินะ
ภาษาญี่ปุ่นไงคุยกันภาษาญี่ปุ่นเราอยู่กับเชฟญี่ปุ่น
เฮียญี่ปุ่นบ้านอะไรวะ
อืมคิโมจินะ
อืมเจี๊ยบญี่ปุ่น ตกมาจากเขา เล่ไปยังไม่เป็น
อืม นี่โถ มันก็แข่งช่วงแรกๆใช่ไหมพอหลังๆนี่แต่พอเราดูเราไปตกทะเลอะปาดคอควักไส้ปาดคอควักไส้โยนอย่างเดียวเลย
มันยังไม่ชินไง
อย่างกับอยู่โรงงานอะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
คิโมจิเดสนะ
เฮียไม่ไปไม่เป็นครับ
โอ้นี่จัง
อันนี้พอไปเป็นอยู่
อันนี้เราจะทำอะไรกับ ก้างมันครับผม
เอาไปตากแดดสักสามวัน
แล้วก็มาอบอีกสองวันใช่ป่ะนึ่งอีกครึ่งชั่วโมง
อือฮึ ใช่
เอาไปแช่ช่องฟรีอีกสองคืน
แล้วก็มาปิ้ง
อืมปิ้งเสร็จทำไง
คุณคุณจะได้ texture ที่แบบว่าจินตนาการไม่ได้แม่
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริง
แต่วันนี้เออพิสดารหน่อย มีคนอยากกินเฮ้ยยังไม่ต
เอา
นะโม
ยังไม่ตาย
าย
อาหารพื้นบ้านนี่ไงได้รางวัลปลอบใจถ้าไม่ได้ปลา
ปลาดุกแช่แข็ง
เออนิ่มละ
จับลึกก็ไม่ได้เฮียฟันโคตรคม ทำอะไรกูวะ
สับตั้งแต่แรกก็จบแล้วเนี่ย
นี่อะไรของมัน
ห่วยกูย่านเว้ย
เนี่ยเนี่ย
กูย่านซับมืออยู่ขวาง
เขาวิ่งโง่พนักงานสามสามสอง
อืม
เอาต้อง
เออ
ไม่เองเบิ่งเขียว
ลิ้นมันลึกแถว
เขียวต้องลิ้นละ
ระวังเสียวนะโดนลิ้นนะ
มันต้องลิ้นแบบนี้ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหม
เออ
แหลมนะมึงดูแหลมปิดอย่างเงี้ยนะ
ลิ้นมีเงี้ยงด้วย
กูเสียเองไอ้เวน จะงึดเว้ย
เปลี่ยนมาเราอื่นได้
มึงเปียกดิมึงการมึง
ผมไม่กินของดิบ พี่ อะไรครับ
กูไม่เลีย
ฮะ
ออกได้จริงเหรอ มันออกได้เหรอ
เฮ้ยนอร์เวย์ฟังไม่รู้เรื่องหรอ เออพี่ไม่กินของดิบพี่เลียแล้วไงวันนั้นก็บอกไม่กินเค็มเห็นวันนั้นเลียวเลียว ไม่พักเลยนี่เรามาโดนทางด้านเชฟนะทำแล้วผม
หอย
หอย ปกตินี่หอยนี่จะเลียก่อนกินหรือว่า
โอ้ยนี่เลียไม่ได้เลยหอยแข็งแข็ง
กินเข้าไปเลยครับ
ต้องล้างเกลือก่อน
นะ นี่ต้องล้างก่อนนะ
เฮ้ยถ้าล้างเกลือเจ้าของเขาจะไม่โกรธเหรอ
ไม่มั้ง
เจ้าของเขาอาจจะแสบนะ
อี เราก็คิดมากไป
เอา
กันข้าวไงเออ
อ๋อ เพื่อสุขลักษณะสมัยที่ดีอะไรนะ
เวลามันมีเมือกออกมามันคาวใช่ไหมล่ะต้องล้างให้สะอาด
ใช่ เอา แต่อย่าเอาแป้งไปขัดนะเจ้าของเขาตบเลยนะ
เอาเขาบอกใส่ถุงมือ
มันจะเป็น professional เกินไป
เอาซูชิไง
มันจะดู professional ไง
เออ
เราบ้านๆใส่ทำไมถุงมือ
เออ ขนาดถุงยางกูไม่ใส่เลยถุงมือกูจะใส่ทำไม
เนี่ยขี้มือเนี่ยไอโอดีนทั้งนั้น
<laughs> แล้วก็ทำอาหารพื้นบ้านด้วย
ไม่รู้
ไม่ต้องใช้ละเกลือ
<laughs> ไม่ต้องใส่แล้วเกลือไม่รู้
โอ้
ใครเขาใช้กันเนี่ย
นี่เราทำอาหารผสมมาเนี่ยมีทั้งอาหารพื้นบ้านอาหารพื้นมือ
เออ
อาหารที่ทำจากมือนะ
ใช่
อ้าวแล้วนี่คือตัว
เขาเรียกว่าไอโอดีนจากธรรมชาติ
อืม
กันคาวใช่ไหมกันเหม็น
นั่นเอง
ถ้าหอยเหม็นนี่ทำยังไงนะ
ต้มน้ำร้อนๆใช่ไหม
เออ
ต้มน้ำราดเลย
ใส่เกลือด้วยเออ
ลวกลงเลยอะ
ใช่
อืม
ไม่ต้องลวกเยอะนะเดี๋ยวมันหด
แต่ตะไคร้ใบมะกรูดด้วย
ไม่ได้
หอยอะไรหอยอะไรวะ
ไม่ต้องลวกนานเดี๋ยวมันหด
เออ เฮ้ยหดมันไม่ดีเหรอมันฟิตดีนะกรุบกรุบใช่ปะ
อืม
มันหยาบ
หยาบ
เคี้ยวยาก
อ๋อ
เหนื่อยชิบหายเลยแค่ทำกับข้าวนี่กูยังเหนื่อยขนาดนี้
อืม
แค่ครึ่งเดียว <laughs> ไม่ใช่ครึ่งปลานะครึ่งซีก
ครึ่ง ครึ่งซีกดูได้แค่ซีกเดียวกูเหนื่อยขนาดเนี้ย ทำไมไม่เอาอีโต้สับไปเลยวะ โบ๊ะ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 ไปเลย
เอามันทำมันทำอะไรเงี้ย
เออง่ายดิตบตบตบ เอ้ยแล้วปกตินี่หอยมันดูดไหม
นี่แต่เราดูดหอยอะ
เอ้า
หอยจูบเลย
อืม เจ็บ แร่ไม่เหมือนกันสักทีมาจากประเทศอะไรวะเนี่ย
อันยาวเหรอวะทำเหี้ยอะไร อันยาวเลย
น่าเห็นว่า
วิธีการแล่ปลาที่ไม่เหมือนใคร
มันแบบว่าเป็นเป็นแบบเขาเรียกว่าไงมันมี texture
เออเพราะ
มีหลายๆแบบ
เพราะคิดว่าไม่มีใครทำแบบนี้แล้ว
แล้วอันยาวทำเหี้ยอะไรมา
หรือ คนทั่วไปเขาไม่ทำกันนะ
อ้าว บักฮานี่มึงก็สิเฮ็ดแค่ทาเดียวซั่นล่ะ มึงนี่มันต้องมีหลายๆทา
ไม่ใช่เลย
น่ะมึงนี่ <laughs> แสดงว่าประมาณ
เออ
ทาเดียวจบ
ดึบดึบเสร็จด้วยเหรอเราอะฮะ
เออ ต้องมีพลิกแพลงบ้าง
อืม
ขนาดกูบ่เชี่ยวชาญนะเนี่ย
เหมือนเราก๊อปช่องใครมาเลยตกปลาแล้วมาทำกิน <laughs> คุณคุ้นไหม
เดี๋ยวนะงั้นมันก็ตกปลาแล้วก็เผาทิ้งใช่ไหม
ใช่
ฝังเลย
ตกแล้วปล่อยเลยเนาะ
อันนั้นมันก็ซ้ำ
เอาเหรอ
ทุกทุกทุกคนทำไหมตกแล้วก็ปล่อย
แดกแม่งเลยงั้นอะ
อ๋อต้องเล่นแบบพิสดารตกแล้วปาดคอแล้วค่อยปล่อย
เห็นว่ายน้ำ
เออตกแล้วปาดคอก็ปล่อย
กูว่าเขาไม่มีคนชมมึงหรอก
โอ้โห ร้อนเอานิ้วไปจุ่มเฉยเลยอะ
มันคือเทคนิค
เออมันคือเทคนิควัดวัดอุณหภูมิ
เออ
ดูหนังโป๊เยอะสมองมันฟั่นเฟือน
โอ้ยเหมือนไอคนตัดต่อแถวนี้แถวผมเลยที่มันตัดต่อคลิปให้ผมนะ ดูหนังโป๊สมองเบลอหมดแล้ว
ขำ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 
มุมนี้มี
ไม่แปลกนะขนาด intro ยังรู้เลย
ฮะ
แล้วแต่พี่พวกพี่กินกันอ่ะ กินอะไรก็ได้
จับอย่างนี้หมดเฮ้ยจะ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 ฟาดปุ๊บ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 เพื่อเสร็จ
เปิดออกมาแล้วเลย นี่เป็นไงความพิถีพิถันนะครับผมและความละเมียดละไม เหมาะกับเป็นแม่บ้านแม่เรือน
เห็นยากุซ่าเข้าครัวไหม
นี่โอ้ยยากูซ่าโกนหัวอะนิ้วก้อยไปไหนโดนตัด
โอ้โห
จงรักภักดีกับนายใหญ่แล้วเปล่า เครื่องที่โรงงานทับนิ้ว ลีลาบาดใจนี่
เวลาบาดใจระวังมีดบาดมือนะ
ไม่เกี่ยวกับมีดแล้วตอนนี้
มึงกับกูแล้ว ไอ้อยู่สองคนเนี่ยอย่าทะเลาะกันนะแทงกันตายไม่มีใครรู้เลยนะ ตับกับไตไหนหวานกว่ากัน
ไม่เคยกินไตไตไก่เคยกิน
อืมเป็นไง นี่เรา ซื้อเชฟมาจากเมียนมา
มิงกะลาบาเลยนะ
เมียนมา
ใส่แป้งลงไป ตามด้วย รสดี
ผงชูรส
ผงชูรส
บอกพ่อนะ
บอกกันผมไม่รู้ นี่ก็ใส่ไม่ยั้งเลย มีการบอกให้เราบอกบอกให้ตากล้องบอกพอด้วยนะ จะรู้ไหมเนี่ย
ไป โอ้โหถุงมือขาดหมดเขียวปลาคมหมด ต้องเทลงพื้นเราเก็บขึ้นมาใหม่ก่อนวะ
น่าจะชิมหน่อยดิชิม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 
มึงซิมมา
เอาดิเอาเป็นเชฟเชฟต้องชิมใช่ไหมล่ะ
ฝีมือเจ้าของ
เอา
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็บ่กินเรายืนมาชั่วโมงนึงละ
ฮะพี่โต
ท่าเต้นท่าไหนวะ
ที่เขาโยกอ่ะ พี่โต
อย่างเงี้ยเหรอ
เอวต้องดีด้วย
เอ้ย
การเลียไม่ได้ทำให้เป็นไตได้อย่างเดียวนะครับผม เนี่ย นี่พี่โตทำอะไรครับพี่โต อันนี้พี่โตไม่พี่โตไม่ได้ทำรับงานเต้นแล้วเหรอ
อืม
ถ่ายนี่ถ่ายนี่ถ่ายนี่ พี่นัทพี่นัทถ่าย
ยัง
อ่านี่ ปลาทอดนะครับผมปลาสดๆที่ตกได้
มาจากกีด
อืม เชื่อไหมถ่ายโคตรนานนะตัดออกมาแป๊บเดียวฟึบฟับฟับเป็นจังหวะไปเลย
สิบนาทีได้นะ
อืมประมาณคลิปน่าจะประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมง
ใครจะมาดูอ่ะ
สมัยนี้คนเขาชอบดูคลิปยาวๆนะ ไม่รู้เหมือนกันทำแม่งเลย
อย่างน้อยไม่
เอา
อย่างน้อยมันต้องได้พูดคุยไม่ใช่เหรออันนี้นี่ไม่คุยอะไรเลยแม่งคำอย่างเดียว
ใช่ ไม่เป็นไรเราตั้งใบชาลีแชปปินไง
ดังใบดังใบ
เราทำเราไอ้นี่อย่างเดียวพี่ใส่เพลง เอ้าเรียบร้อย
ร้อย
น้ำ
ส่งเข้าเฟซออมี่เลย
น้ำตกน้ำตกน้ำตก
น้ำตกตกจริงๆเซฟคือบอกซิมแล้ว
น้ำพุ มึงเป็นหนูทดลองมาเลย
<laughs> กินไปตายใครรับผิดชอบ
เออกูเป็นคนเฮ็ดซื่อกูไม่ได้
เป็นไง เหมือนขาดอะไรไปอย่างไงวะ อย่า
ดีทุกอย่างมีคนรสชาติ
เอา เล่นตัวเองเจ็บน้อยที่สุด บรรยากาศในบ้านตอนนี้คือหอมฉุยเลยใช่ไหม หลังจากที่ คนนี้ได้ เอ็ม วี พี ไปเมื่อเช้านะครับผมตกปลาตัวใหญ่สุดและเป็นคนเดียวด้วยที่ตกได้ เออ
เหลือให้กำลังใจ
ที่เหลือเป็น <laughs> การให้กำลังใจกันนะครับผมสู้ๆนะเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆนี่โยนไม่ถึงห้าครั้งแล้วเขาขิงมา
ขอโยน ขอโยนไม่เกินห้าครั้ง
ไม่เป็นไรซัมเมอร์นี้ยังมีแก้ตัวอีกเยอะไม่ต้องห่วง นี่ตับหวาน นี่ ระดับ professional
ที่จริงว่าจะจับอย่างนี้ก็โยนข้ามหลังไปนะ
แต่เกรงใจใช่ไหม
เหมือนจะไปโซฟาแล้วนะ
กูไม่ได้แดก กูไม่ได้แดก
<laughs> สรุปไม่ตกอยู่โซฟาเล่นเยอะ
กูไม่ได้แดกก็เลยไม่ได้เอา
หาอะไรเบ็ด อะไรพี่ว่าผมสารแหน่
เพิ่งรู้อ่ะ
<laughs> ไม่แก้มุกด้วยไอ้กาดาจริงเลย <laughs> นี่ใส่ใบกะเพราลงไป
สารแหน่สารแหน่
เอาไอ้แกว่าผมอีกแกสลัดแหน่ตรงไหน อืม
กินไม่จบ
เราเบิกเชฟเราเบิกเชฟทอดปลามาจากอินเดีย
ว่าไงชานายชา
เออ
ไม่จบ
ฮะ อีนี่ทอดปลามานานนับสิบปี
เผ็ด
บอกเลยเก็บเงินตีนี่โดยเฉพาะ
ช้อนเลย
ช้อนใช้ช้อนทำไม มือมีจกดิครับจกอยู่นะ
ขาดอะไรวะ ไม่ขาด
โอเคแล้วอร่อยเลย อืม
โอเค
จัดจานครับผม โอ้โหยังกระทะปิดจานเลยนะ เอาเลยเอาเลย นี่ รู้สึกยังไงครับผม เก็บอาการหน่อย
เผ็ดเลย ไม่เคยเผ็ด
อืมขี้แตก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไงเป็นไงเป็นไง นัว
ตามสบายลองชิมดู ก้างมันแข็ง
อืม หืมก้างนี่คือกรอบเลยแบบ กรอบเคี้ยวได้เลย สุดยอด ของจริงของจริง
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
บางครั้งมันก็พูดอย่างเดียวเลย ให้เฮ้ยให้คนดูเขาฟังเพลงอย่างเดียวก็พอ เราก็เล่นหนังไปไง เหมือนหนังกลางแปลงที่ใช้คนพากย์อ่ะ
ลองพร้อมกันแล้ว ทำเหมือนเด็กอะ
แล้วก็แย่งกันกินเหรอ
เออ ให้บิวไปแต่งตัวก่อนเสื้อกันขาด
หยุดไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้
เรื่อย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 
ไปเรื่อยมันเป็น
พ่อก็ต้องรอเปิดประตูอีก
มันเป็นรสชาติที่มหัศจรรย์ใช่ไหม
ปกตินะมันอยู่ห้องแล้วก็อะไร
แล้วไป
เรามาดูครับผมเชฟบิวทำส้มตำต่อนะ อืมเป็นไงลีลาการตำส้มตำ
เป็นไงเป็นไงเซียนท่านี้เซียนบอกเลยทำทุกวัน
นี่ <laughs> ทำทุกวันนะ เป็นกิจวัตรประจำวัน นี่ครับผม อืม ปลาทอด เอานิ้วจุ่มเลยพี่นะมันร้อนมาเหมือนน้ำมันไม่ร้อนนะ
มึงลองดูไหม
อืม
อืม สุโกย
อืมร้อน
ทำหน้าเหมือนนึกถึงอะไรที่อยู่ในร่มผ้า
อะไรวะ
อะไรวะ
อืม
ไม่เอาไม่พูด
อืมมันรู้อะไรแต่มันติดอยู่ตรงนี้นึกไม่ออก
กลิ่นมันรสชาติและกลิ่นมันไปแล่มไปแล่มใช่ไหม <laughs> ปั่นใช่ป่ะ เอ้ยตำอะไรมาแล้วก่อน ตำป่า
เออโอ้โหแน่ช็อต
ส้มตำ กุ้งสด ใส่หอยใส่ปลากรอบ ตับหวานปลาทอดอือหือ จวดจวดแล้ววันนี้ เนี่ยจัดจานจัดเรียง
ตอนแรกว่าจะประกอบกันให้เป็นปลาลูกปลาเหมือนเดิมนะ แต่คิดไปคิดมาคงจะยากเกินไป
โอ้โหชำแหละขนาดนี้
เก่งแท้
ทำไมพี่เทพจังครับ
เฮ้ยมีรูปมีรูปแบบว่า ถ่ายกับขวดป่ะวะ
มีเดี๋ยวผมไปตัดเป็นรูปให้
อ๋อในเป็นคลิป
มันเป็นวิดีโอ จะเอาใช่ไหม โอเคได้ครับ
อย่างน้อยอย่างน้อยถ้าคนดูที่เห็นเขาจะรู้ไงว่าขวดครึ่งลิตร
อืมโอ้โหแม่งใหญ่มากอ่ะ
เพราะ
ขวดหนึ่งจุดห้าลิตรอ่ะ
เออเพราะดูแต่ในรูปแบบว่ามัน
เออมันเล็กใช่ป่ะอ่า
เหมือนไม่ใหญ่ใช่ไหมแต่ถ้ามีอะไรมาเทียบด้วยมันจะปังไปเลย
ก็ทำเทียบสิ่งเล็กๆจะได้น้ำปลานี่
ใช่ อืมนี่คือส่วนหัวทอด เป็นไงสุดยอด กินข้าวกินข้าว
ตัวร้องเรื่องมันกินมาเซ่
เซมาเซ
เอาวางด้วย
What is this? ส้มตำ
ส้มท่ามนะ
What is this? ตับหวาน
รางวัล
This this is omakase ปลาทอด เอาผมกินข้าวกันครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน กินข้าวกันครับทุกคน